ครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง LawTrue นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาแถลงการณ์นะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบหาคนลงดันอะไรงี้นะครับ ตอนนี้ทางช่อง LawTrue ของเราได้ทำการเปิดลงดันฟรีนะครับ คือกติกาก็คือทุกคนเนี่ย เขียนชื่อ Roblox แล้วก็เขียนชื่อดันที่จะลงของตัวเองไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากลงดันฟรีนี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ลงดันฟรีนะครับผม ลงดันสองคนนะครับ ก็คือมีผมกับออโต้คนหมายถึงผมหมายถึงคนแบกดันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าแบบก็มีมาเรื่องแถลงแค่นี้แหละใครอยากจะแบบลงดันก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มา ลงดันฟรีนะจ๊ะ